Said there's another and look right in my eyes. My first love broke my heart for the first time, and I was like, baby, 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 oh, like baby.
โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน register เซิร์ฟ spk นะครับ ซึ่งสิ่งคุณต้องรู้ชื่อของคุณนะครับที่ไม่เหมือนใครนะครับ ชื่อคุณเขียนก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณ คีย์บอร์ดไม่ขึ้นแอปอะไรดีกว่า โอเคก็เขียนได้ครับเขียนได้ครับ อันนี้ของเราครับให้คุณเขียนชื่อคุณนะครับ แต่ห้ามซ้ำคนอื่นครับ ก็พิมพ์อะไรก็ได้ครับ ตอนนะครับ โอเคกดออกนะครับ มาครับก็
เอ็ด มีไข่ทอดไหม อ่ะ อันที่ไม่กินนะเบลทอดให้อย่าง
แล้ว
ป้าไอ้ทอดให้กิน
ลูกพังเยอะเลย
ป้าที่ทอด
โอเคครับ
โอ้
โอเคครับวิธีการ register ก็ พิมพ์รหัสคุณรับรหัสอะไรได้1 2 ว่า1 3 4 5นะครับก็ไป1 2 3 4 5ก็เดินได้นะครับ นะก็เดินได้นะครับก็ถ้าคุณครั้งนะครับ ก็ เดี๋ยวเข้าพ็อกเก็ตนะครับ โอเคครับ ก็1 2 3 4 5 6 6เมื่อกี้1 2 3 4 5ใช่ไหมครับก็3 4 5ก็เดินไปครับโอเค วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ อย่าลืมไลค์ subscribe นะครับ